หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยสระว่ายน้ำ
น้องไบร์ท
สระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โหแล้วห้องพี่เบสอยู่ไหนพาไปดูห้องพี่เบสหน่อย ไปดูซิวันนี้นะครับเราพาพี่เบสมาด้วยนะ ห้องพี่เบสจะอยู่ใกล้ๆห้องเราเลยไบร์ท อันนี้ห้องพี่เบสเหรอ โอ้แล้วห้องเราอ่ะ เฮ้ยใครเปิดอ่ะมีใครอยู่อ่ะโอ้นี่ห้องเรา เฮ้ยโอ้มีอ่างน้ำจากุชี่ด้วยไปดูสิ โอ้ น้องไบร์ท วันนี้เราได้อาบน้ำจากุชี่แล้ว น้องไบร์ทครับแล้วพี่เบสมาไหมครับวันนี้ พาไปหาพี่เบสหน่อยสิพ่อแบงค์อ่ะยังไม่เจอพี่เบสเลยนะวันนี้ โหนี่เป็นห้องอันนี้เป็นเหมือนห้องโถงนะห้องรับแขก แล้วก็ห้องพี่เบสกับห้องเราติดกันเลยอ่ะเพื่อนๆอันนี้ห้องเรา อันนี้ห้องพี่เบส
พี่เบสอยู่นี่
โหห้องเรากับห้องพี่เบสติดกันเลยเหรอ ไหนอ่ะสรุปแล้วพี่เบสมาไหมเนี่ยยังหาพี่เบสไม่เจอเลยอ่ะ อ้าวพี่เบสอยู่นี่พี่เบสครับเป็นยังไงบ้างครับที่พักที่นี่สวยงามไหม สวยงามมากมีสระว่ายน้ำด้วย เราสามารถเปิดออกไปได้ไหม เปิดได้ด้วย ใช่ ทุกคนลองออกมาดูสิเหมือนเราอยู่ใกล้ทะเลเลยอะพ่อแบงค์แอบมองเห็นทะเลอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองดูสิใช่ทะเลหรือเปล่าที่อยู่ตรงนู้นน่ะเป็นทะเลหรือเปล่า โอ้เป็นทะเลนี่นะอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้เราสามารถเดินไปทะเลได้เลยสิ พี่เบสครับเราเดินไปทะเลก็ได้นะเราไปดูกันไหมว่าทางเดินไปทะเลอยู่ตรงไหน เปิดประตูห้องไปเราอาจจะเจอทะเลเลยนะไป โอ้สวยมากเลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินลงไปแล้ว ทุกคนทุกคนเจอทางลงยัง โอ้โหเราเจอทางลงแล้วทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ The Rock หัวหินบีชรีสอร์ทนะครับ นี่พี่เบส ถึงแล้ว
ถอดรองเท้าเลยป่ะ
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละทุกคนถอดรองเท้าไว้ตรงนี้
มันจะได้นี่ไงรองเท้าจะได้ไม่เลอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหตรงนี้เหมือนจะมีปูเลยอะวิ่งไป ตอนนี้นะครับพี่เบสจะลงน้ำทะเลแล้วนะครับ ไปแล้วพี่เบสจะไปแล้วพี่เบสพี่เบสพี่เบส พี่เบสลงน้ำทะเล โอ้โห พี่เบสเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ ไปแล้วพี่เบสไปแล้ว น้องบิงน้องบิงเจอตัวอะไร ตัวอะไร โหตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเราเจอตัวอะไรไม่รู้ ตัวใหญ่มาก โหตายยังอ่ะตายยัง โอ้ยมันตายแล้ว โอ้เราเจอปูปูตัวใหญ่ แต่ว่า
เอาไปปล่อยน้ำไป
อุ้ยเอาไปปล่อยน้ำปะบิงถือให้หน่อยบิงจับตรงนี้ได้ บิงจับตรงนี้ได้ ตอนนี้นะครับเราเจอปูตัวใหญ่แต่ว่าไม่รู้ว่าปูอะไรให้น้องบิงจับไปปล่อยทะเลก่อนมาเร็วช่วยชีวิตเขาเพื่อเขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้บิงถือปูตัวใหญ่โอ้โห เก่งมากเลยบิงบายบายมามาช่วยน้องหน่อย น้องเจอปูตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากบาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เราจะช่วยปล่อยทะเล
ตายยังพ่อ
ยัง
ตายยัง
ยังไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแต่ว่าขาเขากระดิกได้
หรอ
ใช่เขาเดินลงน้ำทะเลไม่ทัน
ไปพาเขาปล่อยกัน มาบิง
ไหนลองสิลองตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละบิง
ตรงนี้แหละ
อ้าวเขาเดินเขาไม่เดินนะบิง
อุ้ยหรือว่าตายแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ทุกคนเราช่วยไหม
เรามาฝังกัน
เราช่วยชีวิตไม่ทันน่ะ
เรามาฝังกัน
ตายจริงเปล่าไหนอย่าเพิ่งฝัง
เฮ้ยโอเค
ดูก่อน
เจอปะการัง
โอ้ตายแล้วจริงๆอ่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมันยังขยับอยู่เหรอพ่อ
ตายแล้วลูก เฮ้ยตกใจเลยเหรอ
พ่อมันเดินไปแล้ว
มันเดินอีกเหรอไหนเราไปดูกัน
ไปขอ
ไหนเจออะไรอีก
นี่ปู
ปูจริงอุ้ยอุ้ยเบาๆเบาๆระวังปูตาย
เฮ้ยนี่ไง
ตายหรือเปล่า
ใช่ไหม
โดนมือหนูแรงอ่ะเวลาเจอปูเราต้องจับเบาๆ
มันอยู่ข้างใน
โอ้ น้องไบร์ทน้องบิงพ่อแบงค์เจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ พ่อแบงค์เจออีกแล้วอยู่ตรงนู้นน่ะไปดูกันไหม อยู่ไม่ไกลหรอกไปดูกันไหม ไปนี่มาทางนี้ตามพ่อแบงค์มา
ไป
ตามพ่อแบงค์มา
ไป
ไหนเอาอะไร อันนี้อะไรลูกอ๋อปูเสฉวน
ใช่
อันนี้แมงกะพรุน อ๋อ มีปะการังด้วยเฮ้ยพี่เบสเจออีกแล้วเหรอ เฮ้ย แต่ว่ามันเสียชีวิตได้ยัง มันตายแล้วแน่ๆเลย ตายยังพี่เบส
มันน่าจะตายตั้งแต่นี่แล้ว
มันตายก่อนที่เราจะเจอแล้วใช่ไหม เมื่อกี้น้องบีน้องไบร์ทเอาไปปล่อยอ่ะมันกระดิกนึกว่ามันยังไม่ตาย แต่ว่าอาแบงค์เจออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายพี่เบส
ไหน
เราไปดูกันไหมทุกคนทุกคนเราตามมานี่ เฮ้ยพี่เบสตรงนั้นมีน้องขี่ม้าด้วย โอ้อยากขี่ม้าไหมบ๊ายบาย นี่นี่นี่เจอแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ยังไม่ตายหรือเปล่า ตายยังบิง
ได้แล้ว
อุ้ยพี่เพชร
ได้แล้ว
หุยตายแล้วเหรอมันคือปูอะไรอะทำไมมีเยอะจังเลยที่นี่ ขามันน่ากลัวมากเลยนะมันเหมือนแมงมุมทะเลเลยอะ
ไม่ไม่
เหมือนแมงมุมทะเลเลย
ไม่ใช่ขาขามันเหน็บ
ขามันแหลมมากเลยเนาะ
เฮ้ยมีรถไอติมได้
ไงมีรถไอติมวอลทะเล <laughs> เรากินไอติมวอลกันไหม ทุกคน ทุกคนที่นี่มีไอติมวอลด้วยไหมกิฟ น้องไบร์ทน้องไบร์ทมาเร็ว มากินไอติมวอลกัน โอ้ตอนนี้เราเจอไอติมวอลนะครับไม่น่าเชื่อ <laughs> พี่เบสมีไอติมวอลด้วย พี่เบสมานี่อีกแป๊บนึง พ่อแบงค์จะพาไปดูไอตัวเนี้ยที่ยังไม่ตายอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรถ้าใครรู้เพื่อนๆรู้คอมเมนต์มาบอกเลยนะเหมือนปู
ปูที่อยู่ในรูอะ
ใช่ นี่นี่เจออีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ใหญ่มาก น้องบิงน้องบิงตัวใหญ่ไหม ตายยัง
ได้แล้ว
โอ้ที่เราเจออะส่วนใหญ่จะตายแล้วทั้งนั้นเลยอะตัวนี้สมบูรณ์มากเลยนะพี่เบส ตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยอะ
ดูดิ
นี่ไหมอุ้ยระวังนะ
ไม่หนี ไม่หนี
ไม่หนีบไหนปล่อยให้แบงค์จับมั่ง โหดูนี่ทุกคน
ว่า
ทุกคนมันเป็นปูที่สมบูรณ์มากๆโหดูนี่
ดูจีมัน
เจออีกแล้วเหรอพี่เบส โหเราจับมาวางรวมกันไว้ เราจับมาวางรวมกันไว้อะวางรวมกันไว้พี่เบส
ว่ามันตายยังอ่ะ
โอ้โหหลายตัวเลยอ่ะโอ้ ตัวนี้ก็สมบูรณ์นะ ดูสิ เป็นปูอะไรไม่รู้จับมาจับมาจับมานี่อีกตัวนึง นี่อีกตัวนึง
พ่อ
ฮะฮะเกิดอะไรขึ้น
พ่อตรงนี้มันขยับอ่ะ
มันยังขยับอยู่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนไหน
ขยับอ่ะเนี่ย
ตรงปากมันน่ะเหรอ
ใช่ เมื่อกี้หนูเห็นอ่ะ
อ๋อหรือว่า หรือว่ามันยังไม่ตาย
หนูว่ามันหายใจ
มันยังหายใจอยู่เหรอ
ใช่
โอ้แต่ว่า เราปล่อยไว้ตรงนี้ดีไหม
ไม่เอาอ่ะอย่าปล่อยในทะเล
หนูจะปล่อยในน้ำเหรอ
อ่ะ
มาจับมาจับมานี่ตรงนี้มีน้ำลูกตรงนี้เป็นน้ำไหลเป็นเหมือนน้ำตกเลยจับมาตัวเดียวลูก นี่นี่เอามาปล่อยตรงนี้ก่อน เอาปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้ โอเค โอ้สรุปแล้วเอ้ยเฮ้ย มันยังไม่ตายนะพี่เบส เมื่อกี้มันเขายกกล้ามขึ้นมา อ๋อหรือว่ากล้ามมันขยับน้ำเฉยๆ
ใช่
อ๋อกล้ามมันโดนน้ำเฉยๆ อ้าว โน่นโน่นไอติมวออยู่โน่นไม่เก็บ ไม่เก็บเรียกเลยไม่เก็บ ไม่เก็บเรียก เรียก เร็วเราเจอไอติมวอลแล้วทุกคน ทุกคนไอติมวอลทะเล ว้าว โห โอ้ เจอเราเจอไอติมวอลที่ริมทะเลนะครับ <laughs> เราจะมากินไอติมกัน
ไม่ต้องพกเงินสดมาเลยสแกนจ่ายได้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวสแกนจ่าย โอนได้ใช่ไหมครับอ่า กินไอติมอะไรกันดี ว่าไงครับน้องไบร์ท ปูเสฉวนมันออกมาเหรอเราไปเลือกไอติมกันก่อนไบร์ท เอา
เอาอะไรเบส เอาเออ
เอาออคโตปัสเพราะว่าเรามาทะเลเราต้องกินปลาหมึก
ใช่ใช่เอาเอาสปูดด้วย
<laughs> ออคโตปัสสองแท่ง
เพราะว่าเรามาทะเลผมต้องใส่กางเกงปูเนี่ย
ใช่ แล้วเราก็เอาเม็ดเม็ดนี้อีก อีกสองอัน
นี่ทุกคน ทุกคน
ฮะฮะ
ผมเจอปูอีกตัวหนึ่ง
ไหนครับ
นี่
ไหน อ้าวพี่เบสใส่กางเกงลายปูเลยเหรอแล้วก็กินไอติมปูเหรออ๋อไอติมปลาหมึก อ่ามีไอติมแตงโมด้วย โอ้ ทุกคนทุกคนไอติมแล้วได้ไอติมแล้วมาเอาแล้ว บิงไบมาเอาไอติมแล้ว น้องไบน้องไบมาเอาไอติม เราเจอไอติมวอลริมทะเลด้วย โหพี่เบสไอติมวอลเนี้ย ขับมาจากในทะเลเลยปะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
เขาพายเรือมา
<laughs> เอาพายเรืออ๋อมามาแล้วกินไอติมกัน
อย่าบอกนะว่ารถคันคันนั้นคือ time machine ที่เขาแบบขับมาจากทะเลอะ ใช่ อ่ะ time machine
มา ขอไอติมหน่อยครับ
อ๋อรู้แล้วทำไมเขาอยู่ริมทะเลเขาสงสัยเขารถเขาน่าจะเป็น time เครื่อง time machine แน่เลย
ฮะ วาร์ปมาจากทะเลเลยเหรอ
สงสัยเครื่องเขาน่าจะเป็น time machine เลย
ย้อนมาเหรอย้อนเวลามา
ย้อนย้อนย้อนมาแล้วก็แบบขึ้นบกขึ้นบกขึ้นน้ำอ่ะ
โอ้ โหไม่น่าเชื่ออุ้ยทุกคนเราเจอม้า อันนี้เป็นม้าทะเลเหรอ โอ้ พี่เบสขี่ม้าเปล่า บิงไบค์ขี่ม้าป่ะลูกบิงไบค์ น้องบิ๊กขี่ม้ากับพ่อเปล่า ไปเปล่าเดี๋ยวพ่ออุ้ม ไปเปล่าพ่ออุ้มให้ ไม่มีใครไปเลย โอ้เราไปดูพี่เบสกินไอติมก่อน พี่เบสครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับเจ๊
ตอนนี้พี่เบสกำลังทำให้กลายเป็นหนวดปลาหมึกใช่ไหมครับ โอ้พี่เบสดึงหนวดปลาหมึกลงมา
ใช้ลิ้นนะครับใช้ลิ้นอย่างเดียว
ใช้ลิ้นดึงลงมาเหรอ
ใช้ลิ้นอย่างเดียวครับ
จริงปะ
ไม่ได้ตัดต่อ
สามารถทำได้จริงเหรอไหนทำให้หมดนะทำให้หมดนะหุ้ยมันจะขาดแล้วว่า ขาดไหม
ผมเป็นโปรครับ
เป็นโปรเคยทำหลายรอบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
บิงไม้บิงไม้มาแล้วอ้าวใครจะกิดใครจะกัดไอติมมั่ง
มาผมทำได้เลย
ไหนเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วครับทุกคน ไอติมปลาหมึกไอติมวอลออคโตปัส
แต่รสชาติมันไม่ได้เหมือนปลาหมึกครับ
อืมอุ้ยทุกคนมันเหมือนมีหมึกด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันคือน้ำหมึก
น้ำหมึกเหรอรสช็อกโกแลตเหรอ
ใช่น้ำหมึกมันคือน้ำหมึกช็อกโกแลตมันคือหมึกสายพันธุ์ช็อกโกแลต
โหนี่ทุกคนไอติมวอลออคโตปัสมีปลาหมึกด้วยตอน
มันคือหมึกสายพันธุ์ช็อกโกแลตครับ
ไหนแล้วของพี่เบสมีเปล่า เอาแล้วเราต้องกัดตรงหนวดมันเหรอโอ้พี่เบสกัดหัวเพราะว่าน้ำหมึกมันอยู่ตรงหัว โอ้
เนี่ยครับน้ำหมึก โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
มันยอดมาก
บิงบาย อ้าว อือหือ